เอาละครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ OnePunchMan นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่หลายคนรอคอยนะครับ ต้นเดือน <laughs> ต้นเดือนก็จะมีแต่อะไรดีๆเข้ามานะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือน หรือตัวละครใหม่นะครับ และเงินเดือนก็เสียไปกับตัวละครใหม่ ไม่ใช่นะ โอเค สายฟรีครับ มาดูกันว่าเราจะเจ็บหนักแค่ไหนนะครับ เซิร์ฟไทยได้ข่าวว่ามีตัว เอส เอส อาร์ บวกแล้วนะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้ตามเซิร์ฟไทยนะผมเลิกเล่นเซิร์ฟไทยไปนานแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟ เอ่อ จีนเก๊นะครับ จีนเก๊ เป็นจีนที่ช้ากว่าจีนธรรมดา โอเค เดี๋ยวไปดูกิจกรรมก่อนนะครับ เกริวกันซูครับ โอกาสออก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ใช่โอกาสออกตัวนะ ถ้าโอกาสออกตัวจะ easy ไปสำหรับผมนะครับ <laughs> จะเป็นโอกาสออกเหรียญตาแล้วก็เหรียญอัพ เอ่อ เอส เอส อาร์ นะครับ เดี๋ยวจะไปอธิบายอีกทีหนึ่ง สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนๆนะ นี่ก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไร อันนี้ให้เล่น ให้ทดลองตัวเล่นนะครับ ยังไม่ ยังไม่เล่นดีกว่า อืม เดี๋ยวไปกดก่อน เพราะว่ากด กดก็น่าจะนานแล้วแหละนะ กว่าจะครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวนะครับ แล้วก็เป็นแอนิเมชันใหม่ด้วยนะครับ จะเสียเวลาขึ้นไปกว่าเดิม โอเค สิบ ครั้งก็ได้ของตามนี้ครับ สามสิบ ครั้งได้ตามนี้ ห้าสิบ ครั้งได้รูปเกริวเจ็ดวันครับ เอ่อ อะไรอ่ะ อันนี้นะ ได้ตาอัพ เอส เอส อาร์ บวกหนึ่งตา แปดสิบ ครั้งได้นี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งได้ตา เอส เอส อาร์ บวกอีกหนึ่งตา รวมเป็นสองตาละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งได้ โอ้โห ให้ตั้งห้าอันนะ ดีใจอ่ะ <coughs> นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งได้นี้นะครับ กระจิบกระจ้อย ไม่ได้มีค่าอะไรมากมาย แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครั้งได้ เหรียญ เอส เอส อาร์ บวกหนึ่งอัน แล้วก็เหรียญ เอส เอส อาร์ อัพรูป เป็นชิ้นที่สามนะครับ ก็คือ ภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ ครั้งอะ เกมมันบอกว่า มึงได้ เอ่อ เหรียญหมามาอันนึงก็พอแล้ว <laughs> นะ กดให้ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครั้งนะครับ สุดท้ายยังไงก็ต้องการันตีอะไรทำนองนั้นนะ เดี๋ยวไปเลยรอบแรกครับ รอบแรกออกสามเหรียญเลยวะ ฮะ ไป <laughs> โอกาสแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกติตัว เอส เอส อาร์ โอกาส หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ คือมันไม่ได้ต่างกันมากนะ ผมว่ามันไม่มีทางที่จะได้อยู่แล้ว สีม่วงครับ เป็นไง โอ้โห แม่น แต่ตัวผมพอนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ คือถ้า หนึ่งร้อยแปดสิบ ครั้งแล้วจะไม่ได้ลูกหมาเลยสักตัวนี่มันจะเป็นไปไม่ได้นะผมว่า มันจะเกลือเกินไป อันนี้คือเราได้สามอันเลยเหรอ เดี๋ยวออกไปดูสิ คือถ้าให้สามอันจริงก็ถือว่าคุ้มนะครับ แต่ผมว่ามันจะจริงหรือ อุ้ยให้สามจริงครับ สุ่มหนึ่งครั้งให้สามตานะ แล้วก็อันนี้ แปดสิบ ครั้งขึ้นไปถ้ายังเกลืออยู่นะครับ เดี๋ยวเขาจะอวยพรสีทองมาให้ <laughs> โอเค ไปอีกรอบนึงครับ รอบที่ รอบที่สอง คือก็ไม่อยากกดสคริปต์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยว อุ้ย มันก็ไม่เกลือขนาดนั้นนะทุกคน มีอะไรที่บ้านมีน้อง <laughs> สแมัช แล้วมันก็จะไป reset อ่า reset นะ ผมเดาว่าน่าจะไป reset นะครับ ไป reset ใหม่เป็น ศูนย์ไหม เอาเป็นยี่สิบครับ โอเค โอเค ถือว่าได้นะ ผมน่าจะคิดลบไปนะครับ อาจจะมีโอกาสได้ก่อน หนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวจะมาลองลุ้นกัน ได้ไหม อ้าว สีทองมาอีกครับ โอ้โห ถือว่าโชคดี อาจจะไม่แย่ขนาดนั้น
今日は歌手として新曲の宣伝に来ただ。
โอเค ได้เหรียญมาหนึ่งเหรียญแล้วครับ ขาดอีกสี่เหรียญ <laughs> ขาดอีกสี่เหรียญครับทุกคน มาครับต่อกัน อีกสี่เหรียญจะเป็นเหรียญหมาสาม แล้วก็เหรียญเกริวกันซุปหนึ่งนะครับ เอ้ย ไม่แย่ เรทไม่แย่ อย่าเพิ่งดีใจไป <laughs> ยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพ <laughs> อย่าเพิ่งนับ เราใช้ไปเท่าไหร่ นี่รอบที่เท่าไหร่ นี่รอบที่ อ๋อ เขาจะ reset เฉพาะ เอ่อ เฉพาะ เฉพาะครั้งที่เราได้พวกนี้นะครับ ได้เหรียญ เอส เอส อาร์ บวก ส่วนตัว เอส เอส อาร์ ธรรมดามันขี้เกลือแล้วตอนนี้นะ เขาไม่ reset ให้เรานะ เหรียญมาอีกเหรียญนึงเร็ว โอเค เหรียญม่วง แต่ยังไงผมก็มองว่าระบบนี้มันก็ดีกับคนที่แบบ เติมเยอะๆอยู่ดีนะ เพราะว่า เติมเยอะไปชาตั๋วเขาถึงอ่ะ เขาได้แบบเกเรียวกันซุปแบบ สี่ห้า ดาวเลยนะ กดทีอ่ะ เพราะมันได้ชิปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมได้น่าจะ สามสี่ ดาวละ สามดาวเวอร์ไปสี่ดาว ตอนนี้ได้สามดาวละ เพราะว่าสามดาวอัพง่ายอยู่นะ เพราะหลังจากที่อัพ เอส เอส อาร์ บวกแล้วตัวจะรีใหม่หมดนะครับ โอเค เริ่มเกลือละ รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้นับนะ อย่าไปนับให้มันเจ็บปวดใจ หรือมันสีทองให้เราแบบตายใจครับทุกคน ไซตามะขอสีทองอีกอันนึง โอ้โห สว่างจ้า พูดไม่ออกบอกไม่ถูก แต่ถ้า ร้อยแปดสิบ แล้วเราไม่ได้เหรียญอะไรอีกนะครับ ก็ไม่เป็นไรแล้ว เพราะว่าเราได้การันตีไปแล้วนะ แต่ถามจริง ร้อยแปดสิบ นี่มัน สี่ห้า เดือนเลยนะครับ สำหรับสายฟรี โอ้โห กว่าจะได้หนึ่งตัวมันยากลำบากขนาดนั้นเลยหรือ เดี๋ยวเพื่อถึงร้อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมออกไปดูก่อนว่าว่ากี่ที จะใช้เกินไม่ได้ครับ ต้องเก็บให้ได้มากที่สุด เก็บกลับบ้านให้ได้มากที่สุด จะได้ลดระยะเวลาที่จะต้องหาไม่ได้เลยครับ สีทอง โอ้ my god คือเราจะต้องเก็บตัวดำไว้ให้มากที่สุดนะครับ การันตี ร้อยแปดสิบ แล้วก็จะไม่กดเพิ่ม เพราะว่าต้องเอาไปใช้ตัวอื่นบ้างนะ อ่ะเดี๋ยวให้ครบร้อยก่อนครับ เพราะผมมี สองร้อย เศษๆนะ น่าจะยังไม่ถึง ร้อยแปดสิบ หรอก หรือไม่ก็ลดมานะ เหลือสัก ร้อยสี่สิบ หรือ ร้อยห้าสิบ โอ้ย สีทองมา อ๋อ อันนี้มันเซตการันตี เอาสองอันเลยเหรอ เหรียญหนึ่งครับ ที่ผมอยากรู้คืออะไรรู้ป่ะ เหรียญเก็บไว้ใช้ได้หรือเปล่า ถ้าเหรียญเก็บไว้ใช้ได้โอเคนะ อันนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ อ๋อ เกริวกันซูปย้อนกลับไปดูป่ะ อ่า มันคือสล็อตการันตีจริงนะครับ เดี๋ยวออกไปดูก่อนว่า ตอนนี้ใช้ไปเท่าไหร่แล้ว ร้อยหนึ่งพอดีนะครับ ขาดอีก แปดสิบ เลยเหรอ โอ้ my god จะเป็นลม กดอีก แปดสิบ ครั้งครับ นับหนึ่งถึงแปดนะครับ หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งครับ เหรียญจะออกหรือไม่ อย่างไร โอเค ไม่มีเหรียญครับ <laughs> มีแต่ความเกลือ ถามว่าแย่ไหม ร้อยครั้งได้เหรียญสองอัน ผมว่า โห แย่นะ แย่ แย่ ครั้งที่สองครับ เอ่อ ร้อยครั้งผมเอาให้ safe ที่สุดนะ safe spot ผมว่าควรจะได้สักสามเหรียญครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูกัน ถ้าเหรียญเก็บไว้ใช้ได้ โอเค win-win นะ แต่ยังไงก็ต้องการันตีอยู่ดี เพราะว่าเหรียญ เอส เอส อาร์ บวกน่าจะได้ยากสุดนะครับ อืม เหรียญพวกเหรียญหมาอย่างเงี้ย มันเก็บไว้ได้นะ เหรียญที่ยากที่สุดน่าจะเป็น เอส เอส อาร์ บวกนะครับ เพราะว่ามันหาจากที่อื่นไม่ได้นะ มันจะต้องมาเฉพาะแบนเนอร์ แล้วก็ต้องได้หนึ่งเหรียญเพื่อที่จะอัพ เอส เอส อาร์ บวก ครั้งที่สามครับ เหลืออีก เหลืออีกหก เอ้ย เหลืออีกห้า ฮึช โอเค ไม่ได้เลยนะครับ จากสล็อตการันตี นอกจากสล็อตการันตี พูดผิดครับ ขออภัยด้วย แต่ผมเดาไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะว่าต้องการันตีนะ เพราะฉะนั้นทำใจมาแล้วก็จะไม่มีผิดหวังนะครับ มันไม่เหมือนกับแบบเราสุ่ม เอส เอส อาร์ สมัยก่อนนะ แบบสีทองมา เอ้ย เราก็ลุ้นว่ะ อันนี้สีทองมายังไงมันก็ต้อง <laughs> ก็ต้องได้เป็นเหรียญอะ เข้าใจว่ามันไม่ลุ้นเท่าเมื่อก่อนนะครับ คือมันอาจจะลุ้นนิดนึง แต่ก็ไม่เยอะนะครับนะ โอเค สีม่วงครับ เท่าไหร่แล้วอะ สี่สิบป่ะ <laughs> ลืมตลอดเลย อ่ะ สี่สิบ อันนี้ ห้าสิบ แล้วกันนะ แต่เดี๋ยวต้องออกไปดูอีก เพราะว่าจะกดเกินไม่ได้นะครับ เราต้องเก็บให้ได้มากที่สุด ประหยัดให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะมีโอกาสจัดทีม เอส เอส อาร์ บวกทั้งทีมบ้างอะไรแบบนี้ ไปครับ รอบที่หก skip ไหม skip ไหม skip ไปทีนึงดิ <gasps> ดีใจทำไมวะผมอะ <laughs> ยังไง เอ้ย แต่ได้แล้ว ได้แล้ว โอเค เราไม่ต้องกดเพิ่มนะครับ เราไม่ต้องกดเพิ่มทุกคน แล้วเป็นช่วงที่ skip โอ้ my god อ่า ตัวนี้ก็ยังไม่มีครับ โอเค win ครับ ราชาทะเลลึกผมยังไม่มีเลยนะ เล่นมา สิบสอง ปี โอ้โห เปิดรัวๆ เรา win แล้วครับทุกคน เราเหลือกลับบ้าน หกสิบ ตัวนะครับ ถือว่าสุดยอดมากนะ เพราะว่า หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยสิบ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ ประมาณ สาม เดือนนะครับ <laughs> อีก สาม เดือนผมจะได้ เอส เอส อาร์ บวกอีกตัวหนึ่งนะครับ เฉลี่ย สามถึงสี่ เดือนนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ไอ้หาย ยี่สิบ <laughs> อีก ยี่สิบ แต่ ยี่สิบ ก็ ยี่สิบ ก็เดือนหนึ่งนะ ยี่สิบ ก็เดือนหนึ่งนะ เอาไงดีวะทุกคน แต่ตัว แต่เหรียญพวกนี้มันเหลือไปทำอะไรไม่ได้นะครับ มีเวลาอีกสิบเอ็ดวันให้คิดครับ ว่าเราจะกดหรือไม่กดดีนะ เพราะว่าเหรียญน่ะ ยังไงเหรียญพวกหมา สุดท้ายผมการันตีอยู่ดีเว้ย เออ แล้วโอกาสออกอะ ร้อยแปดสิบอะ ยังไงมันก็ต้องออกหนึ่งครั้งนะครับ ประเด็นคือเก็บไว้ใช้ได้ไหม ใช้กับตัวอื่นได้ไหม ใช้กับตัวอื่นได้ แต่คือทุกคนฟังผมก่อน ฟังผมก่อนใจเย็น อย่าเพิ่งบอก เอ้ย ยี่สิบครั้งเองพี่กดไป คือใน ร้อยแปดสิบ อะ มันให้เรามาสามอันแล้วนะครับ มันให้เราไปเสี่ยงดวงหาเพิ่มอีกแค่หนึ่งอันเท่านั้นเอง แล้วเกริวกันซุปอะ เพอใช้ไปหนึ่งอันอะ อ่ะเดี๋ยวเราลองอัพก่อนดีไหม ว่าเหรียญอะ มันเอาไปใช้ต่อได้ไหมนะครับ ถ้าใช้ต่อได้แบบ เอาไปต่อยอดดาวแบบเหรียญหนึ่งได้หนึ่งดาวเงี้ย โอเค เดี๋ยวผมกด เพราะอีกยี่สิบใบเองมันน้อยนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่เราเก็บไว้ดีกว่า เพราะยี่สิบใบอะ มันคือหนึ่งเดือนของผม โอเค เดี๋ยวเราอัพเลย แปะ พลังขึ้น แปดพัน เลยเหรอ โอ้ แล้วขึ้นให้ทั้งทีมนะครับ มันสุดจ้าบมันยังไง อัพครับ อัพครับ อ่า แล้วก็ใช้เหรียญนี้หนึ่งอันนะครับ ซึ่งเราโชคดีได้มาก่อนการันตีนะ ผมเดาไว้แล้วว่าเหรียญเนี้ยต้องได้มาตอนการันตี แต่ได้มาก่อน ยี่สิบ ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวินกันไหม กดอัพไปครับ เกริวกันซุปกลายเป็น เอส เอส อาร์ บวก รวมรวมพลัง ได้สองดาว เอส เอส อาร์ บวกแล้วครับ แชร์ได้ ห้าพัน ทองไม่แชร์ครับ เสียเวลา ไปเลยปะ ไปต่อเลยปะ คืออยากรู้ว่าถ้าไป เดี๋ยว เดี๋ยว เอาตายห่าแล้วครับ ตายห่าแล้ว หายไปไหนอะ เฮ้ย ใจเย็น คือถ้าพลาดไม่อัพเมื่อกี้ก็คือไม่อัพเลย อ๋อ อ๋อ มีสองตัวตกใจ <laughs> มีสองตัว โอ้ my god ก็คือ ใช้สองเหรียญอยู่ดี ใช้สองเหรียญในการ เอ่อ อัพ อัพ เขาเรียกว่าอะไรครับ อัพชะตา ไม่ใช่ชะตา อัพเป็น เอ่อ หัวหน้าทีม เป็น leader slot อัพให้มันดีขึ้น แต่ใช้สองเหรียญ ผมเสียยี่สิบ ตั๋ว เท่ากับหนึ่งเดือน ผมได้เพิ่มมา หนึ่งเหรียญ ก็ไม่สามารถอัพได้อยู่ดี อ่ะ มันยังเหลือ ยี่สิบ วันครับ เอ้ย เหลืออีก สิบเอ็ด วัน เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆช่วยตัดสินใจว่าผมจะเสีย ยี่สิบ ตัวดีไหม หรือว่าจะเก็บตัวไว้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์แนะนำให้ผมหน่อยแล้วกันนะ แต่ ยี่สิบ ตัวเท่ากับ หนึ่ง เดือนของผม หนึ่ง เดือนคือผมเอาไปร่นเวลาแล้วก็มากด เอส อาร์ บวกให้เพื่อนๆดูได้อีกหนึ่งตัวนะ เพราะงั้นเดี๋ยว ลองคอมเมนต์กันมาดูก็ได้ครับว่า เอ้ยพี่ ยี่สิบ ตัวกดไปเถอะ เดี๋ยวก็ได้ หรือพี่เก็บไว้ดีกว่า เดี๋ยว เอ่อ ยี่สิบ ตัวมันตั้งหนึ่งเดือน กดตัวใหม่ให้ผมเล่นดีกว่า อะไรแบบนี้นะครับ คลิปนี้น่าจะนานแล้วแหละ นะ โอ้โห พลังมาเริ่มใหม่นะครับ แค่หกแสน เดี๋ยว ดูอะไรอีกสักนิดนึง ก็อัพเหมือนตัวทั่วไปนะครับ ไม่ได้แตกต่างกัน แล้วก็สเก็ตที่ผมได้มา อ้าว ใช้ เอส เอส อาร์ ได้ด้วยนะ ใช้เหรียญของ เอส เอส อาร์ ได้นะครับ อืม โอเค อันนี้ก็เข้าใจว่าเราต้องเอาตัวใหม่ไปเล่นอยู่แล้วแหละ ใช้ทีละห้าเหรอ งั้นเดี๋ยวเราอัพเป็นสามดาวไปเลยแล้วกันนะ เราจะได้รู้ว่าอีกสี่ดาวเราขาดนานแค่ไหนนะครับ เพราะว่า อืม ขาดอีก หนึ่ง สอง สาม สาม สล็อตนะครับ เท่ากับสามสิบหก ก็ไม่นานมากเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเปิดไปก่อนครับ อยากจะรู้ว่า เขาพลังพีคที่เท่าไหร่ เปิดไว้ครับ ดูพื้นๆนะ ดูไม่ได้แตกต่างนะครับ กรอบจะสวยกว่าตัวอื่นหน่อย ก็ที่เหลือก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะเอาตัวเก่าย่อยสลายมาเป็นตัวใหม่นะ อ่า ผมเลยยังลังเลนะครับ ว่าจะยังไม่อัพ เพราะว่าจะอัพดาวตัวเก่าให้มันสุดก่อน คิดว่าแบบเลือกได้อะไรแบบนี้ อ๋อ เขาเอาตัวใหม่โยนมาให้เลย แต่น่าจะจัด จัดเข้าพร้อมกันไม่ได้ปะ อ๋อ จัดเข้าพร้อมกันไม่ได้นะครับ น่าจะโดนห้ามไว้เลยแหละ โอเค หายไปเลยแหละ หายไปจากโลกใบนี้เลย อ่ะ ยัง อ่า ก็เอาใส่ไม่ได้ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะถ้ามีด้วงสองตัว อีกฝ่ายก็โดนสะท้อนทีเดียวตาย <laughs> ขึ้นสวรรค์ ยังไงคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวจะมารีวิว อ่านสกิลคร่าวๆ แล้วก็ลองเล่นให้กันดูนะครับ ยังไงถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม